อืมเม็ดขึ้นเลย
เห็นไหมจริงปะล่ะ
อืม
จริงไหม เอากลางสวิง
อยู่ลึก อยู่ลึกเหมือนกันเนี่ยโว้
อะไร
มาแล้วคุณ จอดเฝ้าอยู่
เฝ้าผิดที่อ่ะไม่รู้อะไรเลย คอกมันเดินไปทางนี้ไปตามหลังมันอ่ะ
ลงแล้วว่า เกี่ยวใครวะเนี่ย
เกี่ยวเลยนะ
เกี่ยวเดี๋ยเฉไปแล้ว
เก๋มันนู่นนะ
ดูแล้ว
หรือเธอจะอยู่หรือเธอจะไป ให้อยู่กันเลยดีไหม ต้องรีบโธ่ รีบไปไหนลมนิ่งๆ
ง่าย
ดีดิ เนี่ยเห็นไหม อ้าวไอ้เหี้ยกัดคู่เลยว่ะพี่เจ๊
เอ๊ะ เอ้า
เดี๋ยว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 พันกันพันกัน ดึงเข้าไปดึงเข้าไป สามสี่โลอะ
ไม่ใหญ่หรอก
เล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
อืมสะบัดอะ
โอ้ใหญ่อยู่นะ โลอยู่ เล่นไปก่อน
เล่นไปเพียงถึงสองโมงเลยพี่เอ๊ เล่นยาวๆเลย นี่มีคู่นะ
คู่คู่
มีคู่นะ
รีบรีบตี
รีบตีรีบตีมันขึ้นคู่อยู่
มันกินกัดคู่เนี่ย
อืมเมื่อกี้มันกัดผมอีกนะ เต็มปาก
เบ็ดทองอะ
ฮะ
กัดเบ็ดทอง
เฉยพอดี
แม่งสะบัดเลย โอ้ยโหโหเนาะ
ใหญ่ใหญ่ห้าโลกว่าอยู่
สั้นๆมั้งเฮ้ย
โอ้โห
โอ้แม่งบิดด้วย
ตีเกียวตีเกียวตีเกียว สูดไปแล้วมั้ง
โอ้ย หกเจ็ดโลเนี่ย
ฮะหกโลได้มั้ง โอ้โหเรียบร้อย
เรียบร้อย มึงไง
ไปกลับบ้านแล้วนะ <laughs> ยังไม่ได้กินลิปโพเลยวันเนี้ย โอ้เรียบร้อยกัน ทิ้งเหยื่อ เอา gripper นี่ บิดหัวมันก่อน มันเดี๋ยวมันจะฉีกไปทั้งตูด ถอดถอดด้ามออกก่อนถอดด้ามออกก่อน คุ้มไหมเนี่ยคุ้มอยู่ตัวใหญ่อยู่ จับ risto เก้าสองที
อืม
อืม กัดผมทีแรกก็ risto เก้ามันอยู่คู่เลยเลยแย่ risto เก้าก่อน นี่ก็ risto เก้าเนี่ย
เป็นเบ็ดตัวขอเบ็ดใหม่ด้วย
ฮะ หาพึดสวิง
มันก็ติดดีเกิน
ดีว่ะ แน่นตึ๊บ คีย์มันสั้นไปหน่อยเนาะ
อืม
ต้องเอาสักสิบนิ้วอ่ะ
ใช่ปลอดภัย
อ๋อ
แล้ว
ส่งงานกันส่งงานกัน
ส่งงานมาส่งงานโปรเร็วดิ
ต้องต้องเห็น back background แล้ว
หกโลครึ่ง
ใหญ่ อืมอืม background เห็น background ด้วย
ลุง
โอเค